ใจแอบเหงาในห้องเช่าข้างโรงงาน คนไกลบ้านใจลอยไปถึงบ้านเรา แง มองจันทร์ ผ่านทางหน้าต่างห้องเช่า จันไม่เต็มดวงดูเงา เจ้าเหมือนเราที่ไม่มีเธอ มีเพียงฝันและใจมันเป็นเพื่อนเรา ใครกันเล่า จะแบ่งเบาให้เหงา หายไป เหมือนก้อนดิน ทิ้งคนคนเมืองมองไม่ พบเธอแค่เผลอมองไป เจียมใจจนต้อง หลบตา สวัสดีครับ
เสียงปรบมือดังอีกครั้งครับผม
อยากมี คนเต็มใจรัก อยากรักคนเต็มใจรอ คนนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบถามฉันอยากลา รู้ดีไม่มีใครสั่งพร้อมกันเป็นแฟนคนธรรมดา ใจฉันมันจังบนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง รอหน่อยนะบอกแม่พ่อที่รอความหวัง คนเคียงข้าง บอกใจรออย่ารีบถามตัว ฝัน ยังดี ชีวิตไม่มีวันรุ่ง พระจันทร์ที่ใจถามทู คงได้เต็มดวง สักวัน
เสียงกรี๊ดต้อนรับนันไมค์ทองคำหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
อยู่ข้างล่างชูมือขึ้นมาโบกไม้โบกมือครับ
ช่วยกันเรานะครับ เราวันนี้ก็โบกมือไปนะ ไป อยากมีคนเต็ม
ดังกว่านี้
พร้อมกันกระซิบถามฉันยามลา รู้ดี ไม่มีใครสน เป็นแฟนของธรรมดา ใจฉันเหมือนจันทร์บนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง รอหน่อยนะ บอกแม่พ่อที่รอความหวัง คนเคียงข้างบอกใจรออย่ารีบถามทูล ฝัน ยังดี ชีวิตไม่มีวันรุ่ง พระจันทร์ที่ใจทำทูล คงได้เต็มดวงสักวัน พระจันทร์ที่ใจทำทูล คงได้เต็มดวงพร้อมกัน ขอบคุณมากครับผมสุดยอดมาก
เสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องนันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับ
แม่ชุดนันแวบพอยัง แล้วยังนัน
ฮะ
ใส่ไหม
เล่นตอนนี้เหรอครับ
ไปดูนี่ทำหลุด
อ๋อเหรอ
ตอนนี้
เขาใช้ผมใส่ใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ไกลไปใช่ไหม
อยู่ไกลไป
ถ้าอยู่ไกลไปอ่ะลงไปทักทาย
ได้
ลง
แดนเซอร์ลงไปด้วยลูก
แดนเซอร์ลงมาเลยครับ
ขออนุญาตมาเดินมาใกล้ๆนะครับจะได้ใกล้ชิดกันหน่อยเนาะ เมื่อกี้ไกลไปหน่อยครับ
ครับ
ไกลเท่าไหร่ไม่ใช่ประเด็นครับผมเพราะว่าเราส่งใจถึงกันอยู่แล้วนะฮะ
นี่ปากหวานอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีย้อนหลังเลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก ดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงานกับวงสอนสุภา
ครับผม
ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมขอบคุณพี่แขกนะครับผมพี่ๆนักดนตรีทุกๆคนเลยนะครับ
ไหน
ครับ
วันนี้ไม่ใช่วงสอนสุพรรณแล้ว
สวัสดีครับ
วงใคร
วันนี้เป็นวงของนันอนันต์ไมค์ทองคำครับ
โอ้
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะ
นี่
เราจะร้องให้เพลงเดียววงนี้
เฮ้ย
แล้วก็จะ
อะไรหลายเพลงหน่อย
กลับบ้านเลยใช่ไหม
ฝากคณะกรรมการวัดหลายๆวัดที่มาดูวันนี้ด้วยฝากน้องนันเอาไว้ด้วยนะครับนะในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
ขอบคุณครับ
เหมือนไปอยู่ตรงนู้นฝากเขาด้วยฝากเขาด้วยโน่นน่ะ
ขอบคุณครับ
ปีหน้าป๋าแกบอกเอาน้องนันมาอีก
ขอบคุณครับ
ปรบมือกับคณะกรรมการวัดเลยครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแม่เก็บตังค์ตั้งแต่วันนี้เลยปีหน้าเจอกันอีก
ใจเย็นดิ อ่ะเดี๋ยวให้น้องมอบอีกเพลงช้าอีกสักเพลง
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงตัวเองสักเพลงนะครับ
ครับ
ครับผมช้าครับผมจริงๆก็มีแต่เพลงช้าแหละครับมีเพลงเร็วครับเพลงตัวเองครับผม
เดี๋ยวอยู่กันที่เนี่ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวทำเพลงไวให้
ได้พี่
นะ
คำตอบของชีวิตนะครับ ช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวฉันร้องไปด้วยนะเดี๋ยวร้องไปเหรอ มีคนตั้งเป็นล้านเดินผ่านชีวิต แต่ฉัน ไม่เคยคิด รักใคร จนโลกคงให้เธอมาเจอกับฉัน พบมานานนานจนเป็นคนรู้ใจ สุขทุกข์มีเธอข้างกายแดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหน ก็มีกัน ขอให้คำจากใจ เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มและที่ เกิดมา ขอบคุณมากครับ กลางคนตั้งเป็นล้านมีเธอตรงนี้ หมดแล้วความเหงา ในแววตา หากฉันเป็นคนที่เธอตามหา อยู่ด้วยกัน อย่างนี้ทุกวันได้ไหม สุขทุกข์มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน ขอให้คำจากใจให้ฟัง เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉันขอบคุณครับ ฉันมีเธอหนึ่งคน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มและที่ เกิดมา ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สุขที่เธอข้างกายแดดฟ้ากัน เดี๋ยวก่อนรอบก่อน
ดังๆ
นะ
ทางนี้แล้ว เสียงดีเนาะ
มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ ผมและที่ เกิดมา
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมไม่ต้องรีบก็ได้แม่โอ้พี่เพลงเหลืออีกเยอะครับผม
จะให้พี่ช่วยอันไหนมาพี่ถือให้ก็ได้แบบ
ครับ อันก็ให้
อ๋ออันนี้เดี๋ยวอันนี้คือให้พี่
ใช่ครับ
อันนี้ให้ผมนะครับใครอย่าแย่งนะครับใครอย่าแย่งนะเอาสิ เอาแล้วอันนั้น
อันนี้คืนไปครับ
เฮ้ยใจเย็นดิ
คุณเล่นเฉยพี่
พูดได้เฉย
ใช่ เดี๋ยวให้ไปแล้วได้คืนมา ให้คืนมาพร้อมดอกพี่
ๆแต่บอกว่านะพร้อมดอกด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ว่ามาฝากดอกเบี้ยธนาคารครับผมแต่ดอกเบี้ยเยอะกว่าพี่
มีให้ตลอดขอบคุณมากๆครับ อันนี้บอกก่อนนะนี่ของพี่นะนะแม่เนาะนี่ให้ผมใช่ไหม อันนี้ไม่เกี่ยวกับนั้นนะเอาสิ
ใช่ครับ หา
อ๋อ
นะครับไม่ ค่อยๆพูดกันเลยครับแม่โอ้โหมีสาวสีหน้าแม่นี่ผมชมผมมากเลย โอเคครับ อันนี้จะถ่ายรูปวิดีโอครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพอเล่นเพลงรำวงนะครับนันจะขึ้นไปอยู่บนนู้นนะครับแล้วก็ให้แม่ๆทุกท่านขึ้นมาบนฟลอร์มารำก็ได้ตามสบายเลย
ขอบคุณมากนะครับรางวัลน้ำใจนะครับจากแม่นะครับผม แล้ววันนี้ไม่ต้องร้องเพลงแล้วมั้ง
ต้องร้องสิเขามาเพื่อดูเราร้องเพลง
นะแม่เริ่มมาเลยเดียวพอนะเขาบอกเริ่มมาเลยเดียวพอไม่ต้องร้องเพลง
เดี๋ยวแม่พูดอะไรนะ ดีเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะตอนนี้
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะให้หัวหน้าเราได้ มอบในช่วงของบรรยากาศรำวงนะครับเดี๋ยวให้น้องนันเปลี่ยนสูตรนิดหนึ่งนะครับนะฮะเปลี่ยนเสื้อผ้านิดหนึ่งขอบคุณนะครับแฟนคลับFC แม่ๆที่เมตตานักร้องคนนี้นะครับต้องบอกว่านักร้องคนนี้จะเดินต่อได้ก็ต่อเมื่อมีแม่ๆแล้วก็ FC นะครับคอยให้กำลังแรงใจแล้วก็คณะกรรมการวัดผู้จัดงานทุกคนคอยหางานน้องนันพวกเราทีมงานสอนสุพรรณก็จะเอาน้องนันไปด้วยทุกงาน
ถือว่าเราจะไม่ทิ้งกัน
เราจะไม่ทิ้งกัน
เราสัญญากับแม่ๆตรงนี้ว่าเราจะไม่ทิ้งน้องนัน
ครับผม
แต่แม่ๆสัญญาได้ไหมครับว่าแม่ๆจะไม่ดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
แม่ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อขอเสียงดังๆ
วันนี้หลากหลายผลงานเพลงนะครับประมาณ20 กว่าเพลง
โอ้โห
น้องนันประมาณชั่วโมงกว่า
ด้วยความตั้งใจและนี่ถือว่าคือก้าวใหม่ที่สำคัญของน้องนันเลย
ใช่แล้ว
วันนี้เขามาในนามของหัวหน้าวง
นี่
นี่
แล้วก็มีลูกน้องคือนักดนตรีนะครับผมโอ้โห
เดี๋ยวแม่เรียกไอ้พวกนี้ว่าน้องๆได้เลยนะครับ
อันนี้คือน้องๆนักดนตรีของน้องนันนะ หัวหน้าพร้อมไหมครับหัวหน้าอ๋อเอาโทรศัพท์ฝากผู้จัดการแขกมีงานติดต่อผู้จัดการแขกได้เลยนะครับลูกชายสอนเพชรนะฮะคนนี้
ครับ
สุดยอดนะครับตอนนี้พร้อมแล้วอ่ะนางรำพร้อมแล้วลุกเลยนะจ๊ะเราตีพร้อมแล้วย่ำมาเลยจ้ะ
พร้อมแล้วย่ำมาครับผม
ผมยังไม่พร้อมครับ
พร้อมสิ
ตอนนี้อยู่ครับ